อะไร
สวัสดีครับว่าอยู่ช่อง PM Racing นะครับช่องที่น้องหนู ไอ้น้องหนูก็จะรู้อยู่แล้วว่าดังที่สุดในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ วันนี้ก็จะมารีวิว อะไรนะครับ
เวฟ ดำดำมืด ดำมืดเวฟดำมืดครับ
ใช่เดี๋ยวมือเหมือนหน้าเรา
นี่ครับคือรถ ดูได้เลย
ดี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  อ้าว อ้าว จ้ะ
อันนี้คือสัญญาของผมนะครับจะเคยในภาคสนาม เอ้ยเขาเรื่อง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 
อ้าวขอโทษ
เขาเรื่องเขาเรื่องอ่ะ
ขอโทษนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเวฟ110ของแม่ผมนะ
เวฟ110ไอครับ อันนี้
ถ้าสม นี่นะ ถ้าสมมติ ผมไปแต่งแบบนี้นะ โยนแม่ไล่ออกจากบ้าน นะครับตากล้องเก็บพิเศษครับ
เวฟดำมืดนะครับ ทุกคน เป็นรถของชมอยช้อยชมีฮะ นี่ครับ
นี่ครับนี่
นี่ครับคือเจ้าของรถ
ใช่ครับ อันนี้รักแม่แต่งนะ นี่ก็ ขโมยเงินแม่มาแต่งนะไอ้เหี้ย ก็จะแบบว่าแบบสะทุนหน่อยนะ ครับเริ่มจากแรกนะครับพ่อนี้นะครับ โยชิ714 บาทนะครับ อันนี้ก็รักเงินแม่มาซื้อเหมือนกันนะ แต่แม่ยังไม่รู้น่าจะรู้นะฮะ ก้านเบรกนี้ ของสกายเลสซิ่งนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันแบบ มันไม่รู้ราคานะครับ พี่ใส่นะ ข้อโหลดนะครับ นี่ตัวนี้
ได้มาจากเพื่อน
ได้มาจากเพื่อนนะครับไม่มีตังค์ให้ ก็จนนะเบาะตัวนี้นะครับ นี่เพื่อนผมให้มานะครับเบาะนุชพระรามเก้า นุชนะ ใช่ก็เบาะนุชเฉยๆนะนี่ครับก็รูปเด็กเวียนเยี่ยวตรงนี้นะครับ มีอีกวะ
นี่ครับ
นี่
ปอกแฮน กับโดมิโน
บอกแฮนแบบ เดิมๆนะ
เดิมๆ
เดี๋ยวลืมเซ็นเซอร์ไปแต่
แล้วครับกุญแจมา
วันนี้ก็รีวิวหมดแล้วนะ แต่อาจจะเป็นแบบนะสีดำล้วนนะมันเป็นแบบดำดำดำยังวะดำดำ
เป็น ดำเงา
ดำแต่ว่าเป็นดำนะ
เป็นดำ
นี่ก็ใช้ไม่ได้แล้วครับ แม่ผมไม่แต่ง
ไปเลย
ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้มึงปิดคลิปนะปิดคลิปเลย
ก็ขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับทุกคน ใครอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปหน้าเจอกันใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มา น้องๆก็อย่าดราม่านะครับอันนี้ก็สร้างเพื่อคนบันเทิงนะครับน้องๆน้องทุกคนครับพี่ๆน้องๆก็คอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์กด subscribe